รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์
สนับสนุนโดย โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ
พาซ่าบาซาเราก็ยังคงป้วนเปี้ยนกันอยู่ที่นี่แหละค่ะ ลูเซิร์นที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ใช่ หมายถึงว่าสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่ามีหลายสวิตเซอร์แลนด์
แลนด์ มัสมะนาว อื
พาซ่าบาซามาทั้งทีลูเซิร์นเราก็แบบเออนัดดูนะวันไหนมีตลงตลาด
ม วันนี้วันนี้เห็นเขาว่ามีนะ
นู่นนู่นเพิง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 
เห็นแล้วเห็นแล้วลุยไหม
ไปดีกว่าอย่าช้าเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงสิ่งที่พาซ่าบาซาตามหากันทุกเทป
อืมหอมอันนี้มะนาวหรือส้มมะนาวนะ
สภาพบรรยากาศขายของอย่างนี้เขาเรียก farmers market ก็ขายอะไรมั่งเอาไอว่าไป
แอปเปิลลูกแพรส้ม
ใช่
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อันนี้บีทรูทอืม
farmers market ถ้าที่ลูเซิร์นเนี่ยจะอยู่ริมแม่น้ำรอยส์จริงๆหาง่ายมากอยู่ตรงสะพาน
อืม ก็ ข้าม
Chapel Bridge
ข้ามสะพานมาก็จะเจอ
อ่า ข้ามมาก็เจอเลยตรงนี้เนี่ยเปิดเฉพาะวันอังคารกับวันเสาร์ตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคนที่นี่น่ารักเนาะเวลามาจ่ายตลาดตอนเช้าอ่ะบางคนก็เนี่ยจูงจักรยานมาจอดจักรยานซื้อของปั่นจักรยานกลับบ้านบางคนก็เหมือนพาหมามาเดินเล่นด้วยมาจ่ายตลาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยลักษณะการจับจ่ายส่วนใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้เพราะตลาดมันมีสัปดาห์ละครั้งหรือสัปดาห์ละสองครั้งเขาก็จะซื้อเลยวางแผนว่าทั้งอาทิตย์นี้จะทำกับข้าวอะไรอะไรยังไงปุ๊บซื้อผักปลาไปทีเดียวจบเลยแล้วก็แช่ไว้ทำ
เดินตลาดเช้าๆแล้วเจอดอกไม้อย่างนี้สดชื่นเลยนะพี่
คือใช้ชีวิตอยู่กับความสดชื่นอยู่กับดอกไม
เขาเน้น ใช่แล้วคือนอกจากเขาซื้อข้าวปลาอาหารแล้วเขาต้องซื้อดอกไม้ไปจัดโต๊ะ
้ เออใช่เราเคยไปบ้านเพื่อนที่สวีเดนแบบจัดโต๊ะเปลี่ยนดอกไม้
คือ เขาบอกว่ามันสร้างความสดใสแล้วก็มันทำให้การรับประทานอาหารเนี่ย
ใช่
เจริญอาหารมากขึ้นอร่อยมากขึ้น
เอออาหา ร อ่าก็ ถามว่าถูกไหมไม่ถูกนะ
ใช่
นี่ดอกละสองสองฟรัง
โอ้ยพี่การ ขนมปังชีสแบบ
ใช่
กรีดกราดกรีดกราด
ยิ่งพอเดินลึกเข้ามามันไม่ได้มีแค่ผักผลไม้ต้นไม้ดอกไม้
อ่ะฮะ
นี่เรียกเห็นนะร้านนู้นเห็นนะแก
ที่ไอชอบร้านนั้นมากร้านต้นไม้น่ะ
แต่งร้านแต่งต้นไม
ร้านแต่ง
้
เขาเอาไข่นกกระทามาจัดกระเช้าได้อ่ะเก๋มากอ่ะ
เออ เออเออใช่ร้านนั้นน่ะเก๋ เออมันก็รื่นรมดีเนาะแต่ว่าพอเดินลึกเข้ามาเห็นไหมไส้กรอกมีจ้าชีสมีก็ให้เลือกเยอะด้วยชีสเห็นไหม
ใช่ อื ม โอ้โห
อ่ะ
ขนมปังเนี่ยอร่อยมากนะทุกแบบทุกร้านที่เราเดินเราได้ชิมมาเนี่ยมันแบบอือ
อืม เออ
เออ
เออพูดถึงตลาดลูเซิร์นเนี้ยไม่ได้มีแค่ Farmers Market
อืม
เอออย่างเรามาตรงกับวันเนี้ยอาจจะมี Farmers Market อะไรเงี้ยแต่วันอื่นมี
ค่ะ
Flea Market มี
อื
Flower Market คือเป็นดอกไม้อย่างเดียววันนี้มันยังมีผักผลไม้
ม ใช่
อ่ามีต้นไม้มีดอกไม้
ใช่อย่างวันเสาร์มันจะมีฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นเนี่ยเรียบไปเลยนะคะก็จะมีมีมีเป็น
อืม
flea market ที่ของขายเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ใช่
ยังยังยังมีไปอีกเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราลองเดินสำรวจไปดูเรื่อย
ใช่ ยาวเลยนะเลาะ เลาะแม่น้ำรอยส์ไปเนี่ยยาวเข้าไป
ๆอืม
เข้าไปถึงตรงนู้นแล้วแล้วดีคือเออเดินมันก็สวยดีนะคือมันมีเนี่ยมีโบสถ์มีสะพาน
ใช่มีอะไรให้ชมไปเรื่อย
ใช่อ่ะไปกันต่ออีกสักนิด
ไป เดินดูเดินดู
เดินกระเถิบนี่ตอนแรกจะกลับแล้วนะไอไอ้ Farmers Market คิดว่าข้ามสะพานไปละ
อ่าฮะ
ปรากฏว่าเดินมาเวิ้งนี้ไอเห็นก่อนเลย
นี่ เจอ fish market เลย
มีป้ายติดอยู่
อืม
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงไม่ได้ทุกวันเฉพาะวันอังคาร
ค่ะ อืม พฤหัส
เสาร์
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมาเที่ยวลูเซิร์นและอยากจะตื่นเช้ามาซื้อจับจ่ายข้าวของเพื่อไปทำอาหารกันเองเนี่ย
อ่า ก็ดีเนาะ
ขอเรียนเชิญปลาสดมากพูดเลย
เออ ไม่สนุกตรงที่มาเดินดูอิริยาบถของผู้คน
อืม
บางคนมาจับจ่ายเสร็จแล้วกลับบ้านบางคนซื้อขนมปังมานั่งชิล
ชิลโอชิลมาก
กินริมแม่น้ำรอยส์อะไรอย่างเงี้ย
อื
เออเนาะ
ม
มันเป็นชีวิตชิลๆในเมืองชิลๆไปข้ามไปฝั่งนู้นกัน
สบายสบาย ไป เดี๋ยวไปแอบเดินดูตลาดฝั่งนู้นแล้วก็เราก็ไปต่อ
สนุกสนุกเดินตลาดนะเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นผักผลไม้เป็นเอ่อต้นไม้ดอกไม้พอข้ามมาฝั่งนี้ไอเจออะไรมั่ง
ใช่ ฝั่งนี้ก็เช่นกันต้นไม้ดอกไม้ผักผลไม้เช่นกันแต่ว่าเท่าที่เห็นหลายๆร้านเลยเนี่ยมีไข่แบบทาสีสวยงามน่ารักเลยแล้วก็จัดเป็นกระเช้าไข่ไม่รู้ว่ามันอีสเตอร์เขาไหมอ่ะใช่ไหมหรือเป็นไข่เลยสั้น
อืม อ๋อ อ๋อเอออาจจะอาจจะอาจจะใช่แต่ฝั่งนี้สังเกตว่ามีของกินด้วยมีอาหารการกินด้วยเอ่อดังนั้นถ้าเช้าเนี้ยเผื่อใครแบบเอ้ยตื่นสายๆไม่อยากแบบ
เนาะ ใช่ ใช
breakfast ที่โรงแรมมาหาอะไรแถวนี้กินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรเงี้ย
แล้วนั่งชิลๆริมน้ำด้วย
เออนั่งชิลๆแทะขนมปังไปอะไรอย่างนี้ขอให้แดดเป็นงี้ทั้งวันนะ
เจ๋งเลยล่ะ อืม
เพราะเดี๋ยวเราเราไป
อืม
Mount Pilatus ก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาล่องไอ้ Lake Lucerne ตอนเย็น
โอ้โห
ถ้าแดดยังเป็นอย่างนี้วันนี้ happy แต่ว่าตอนนี้รีบไปก่อนเดี๋ยวรถเมล์ออก
เดี๋ยวจะไม่ทันรถไป
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์
ลิทัว
มันต้องพิลาทุสวาเล
พิลาทุสบาเล่่มันน่าจะไปทางเส้นเดียวกันนี้ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวถาม X ไม่ทันละชาร์จไม่ทันละจะ X X มันอยู่ได้แค่นี้เอง X
ปาลองเดินไปดูก่อน
มันแล้วมันมีป้ายด้วยไปตรงนั้นดีกว่าน่าจะใช่
ไหนเดินมาใช่ไอ้สิ่งที่แกรอคอย
เนี่ยเหรอเราต้องขึ้น cable car เนี่ยเหรอ
ก็ใช่ไง
ไม่ใช่รถเหรอ
ไม่ใช่ Mount Pilatus ขึ้น cable car ไปอย่าช้า
เอ้ยทำไมสูงมากเท่าไหร่
ไม่สูงเลยเร็วๆอย่าอิดออดโอ้ยนี่เดินเราเดินจริงๆมาจากลูเซิร์นเนี้ยไม่นานนะ
ไม่นาน
นั่งรถเมล์สายหนึ่ง
สิบวันสิบห้านาทีสิบถึงสิบห้านาที
จากใกล้ๆ Bahnhof
อือฮึ
ประมาณสิบห้านาทีโดยประมาณแล้วเราก็มาลงที่สถานีเครียน
ใช่ Koreans
ฮะ
Koreans
เงี้ยเหรออุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมหาว่าไม่สุภาพแต่เขาออกเสียงนี้จริงๆอ่า
Koreans Koreans right <laughs>
แล้วพอเดินมาถึงเขาไม่ต้องกลัวหลงเพราะว่าบอกเขาว่าไป Mount Pilatus
อืม
อ่าเขาจะจอดพอลงป้ายสถานีปุ๊บ
เขาบอกเลยจอดสถานี Koreans
short walk
short walk เดินคือเดินเงี้ยเดินสั้น short walk สิบ
มาประมาณ สิบนาที short walk สิบนาทีก็จะมาถึงที่
สิบนาที
Pilatus Valley
ใช
ใช่ไหม่มาถึงตรงนี้มีตั๋วด้านหน้าเลยซึ่งตอนนี้
นี่ ไปจัดการตั๋วเรียบร้อย
อยู่ในมือของเราแล้วเดี๋ยวเราขึ้น
แต่ว่าเขาบอกว่าขึ้นเนี่ยเอ่อ อีอีตัวเนี้ยเนี่ยนะแดงๆข้างหลังเนี่ยนะขึ้นไปเนี่ยมันสี่สิบห้านาที
อืม
มีเปลี่ยนหนึ่งสถานี
แต่ แต่ไม่ได้ direct นี่มีเปลี่ยนหนึ่งอ่า
จะ direct หรือไม่อะ
ไอตอนเงี้ยเงี้ย
ใจก็หวั่นหวั่นเล็กน้อยนะ อันนี้นะ ไปแล้วนะ โอ้ย
Oh, it's nice.
ยังไม่ถึงอีกอ่ะ
Yeah, we, we can go to play here then.
โอ้ย
It's like play playground.
โอ้ย เล่นไหมลงไปเล่นไหม อืม
นี่ยืนโพสท่าถ่ายแบบกันน่ะเหรอ
ใช่ <laughs> นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับนางแบบที่เราจะต้องมาถ่าย
เออ ตามภาษาคนสูงร้อยเจ็ดสิบเอ้ามาดีกว่าเราจริงๆเมื่อกี้ขึ้นมาปุ๊บ
อ่ะ อือหือ
ขึ้นมาประมาณสามสิบนาทีที่นั่งมาเมื่อกี้สามสิบแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต่ออีกสิบห้านาที สำหรับคนที่มี
อืม
Swiss Pass เอามาป่ะเอามาโชว์
เอามา
ถ้าคนมี Swiss Pass เนี่ยเห็นนะบอกแล้วคนมี Swiss Pass เนี่ยจะดีเพราะว่าสำหรับคนทั่วไปถ้าไม่มีเอ่อถ้าไม่มีเนี่ยจะ
โห เจ็ดสิบหกเลยอ่ะ
เจ็ดสิบกว่าฟรังแต่ถ้ามีลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม นี่นี่ถ้ามี Swiss Pass แบบนี้ นี่ Swiss Pass
ใช่ ถ้ามีปุ๊บก่อนที่จะซื้อตั๋วให้โชว์ Swiss Pass ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่แล้วเวลาที่เราเสร็จเราไม่ลงทางเดิมไม่เพราะกลัวใช่ไหมกลัวความสูงใช่ไหมเรารู้คุณกลัวความสูง คุณลงทางนี้รถก็ได้ นี่รถรางลงมาปาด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 
เพราะว่าบางอีก
ลงมา
อีกอันนึงซึ่งตอนเย็นอ่ะจะเป็นอีก mood หนึ่งของเราเราจะนั่งนั่งเรือ
อือหือ อือหือ
ล่อง Lake เอ่อลูเซิร์น
นี่เรามาลงนี้
นี่นี่นี่ล่อง Lake ลูเซิร์นจากนี้เดี๋ยวเราล่องจากนี้เขาก็จะวิ่งมาเราก็จะเห็นอีกเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะเห็นเห็นเมาส์พิลาตุสเหมือนกัน
อือหือ
อ่ะแต่เรา
ไปเดินชมแถวนี้ก่อน
พัก ปรับปรับตัวพอแล้วเดี๋ยวค่อยๆไปกันต่ออีกสิบห้านาทีไป
ใช่ อือฮึ ไปเดินชมแถวนี้นิดนึง
ไอ พี่อะเพลินฟังเพราะเลยไอเป่าเก่งๆแต่ว่าพี่อยากรู้ว่าเค็มไหม
มันไม่เค็ม เพราะว่าเขาเช็ดอย่างดี แต่ว่า เขาเรียกว่าปากแบบไอ้นี่ไปหน่อย มันก็เรียกมันชาปากชาปากชา มันหนาวด้วยอ่ะเราก็ต้องแบบบีบแก้มบีบวิธีการเป่าเหมือนทรัมเป็ตเหมือนอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ เออ เขาเรียก
อืม
Alphorn เอาเอาอย่างเงี้ย Alphorn Alphorn ย่อมาจากอะไร
อ๋อผ่อน
Horn of the Alps
อือฮึ
เป็นเครื่องดนตรีของพวกในแถบเทือกเขาแอลป์เพราะแถบเทือกเขาตรงนี้เป็นเทือกเขาแอลป์
อืม มันไกลไงอืม
เวลาโบสถ์เนี่ยเขาจะเป่าเพื่อเรียก
เรียกคนมามาเข้าโบสถ์อืม
เรียกคนอ่าก็จะวูดอันนี้ก็จะก้องกังวานไปทั่วหุบเขา
ส่งเสียง
ดังนั้นอันนี้จึงเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในบริเวณหุบเขาแอลป์จึงเป็นที่มาของ
อืม
Horn of Alp
Horn of Elf
Alp
พูดแล้วเนี่ยพิราทุสเนี่ยสวยเหมือนกันนะพี่ แบบ
ก็อย่าง
เขามีมิติมีดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
มันเห็นทะเลเขาเรียกอะไรนะทะเลภูเขา
ใช่มันแบบ คือเมื่อสักครู่เนี้ยเราสองคนอุทานคล้ายๆกันเลยว่าโหยมันสวรรค์ชัด
ระหว่างตรงเนี้ยเป็นจุดเหมือนเป็น panoramic view
ๆอืม
สองข้างคือโรงแรมที่บอกว่ามีข้างบนมีสองโรง่แรมด้านนู้นมียี่สิบห้องอันนี้มีนะ
ใช แต่ว่า ว่าเดี๋ยวจะลองขอเข้าไปดูโรงแรมสักหน่อยด้วย
เอออยากเห็นเหมือนกันเผื่อวันหลังได้ขึ้นมาพักไง
เออนะ ถูกจิบกาแฟ อาหารเช้าเบาๆบนนี้
แล้วก็มาเป่าบนเนี้ยเป่า
แล้วก็มาเป่า
เอาพอน
ใช่
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์
อ่านี่เป็นไงล่ะ
โอ้
โอ้โหห้องน้ำห้องน้ำนี่มองเห็นวิวแบบอย่างนี้เลยอะ ห้องไม่ใหญ่นะพี่แต่ว่าก็ถือว่าโอ้โหกิบกา
แล้วมองนอกหน้าต่างมองจากบนเตียงปุ๊บเห็นเทือกเขาแอลป์
อือหือ อืมสนนราคาเนี่ยสักคนละสองร้อย ห้าสิบเนาะ
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบฟรัง
ฟรังต่อคนเขาคิดเป็นคนเนื่องจากว่าเขารวมแบบเหมือน
ต่อคน
include ไอ้พวกค่า
อืม
cable car ขึ้นมาแล้ว
อืมแล้วรวมอาหารด้วย
รวมอาหารด้วย
แต่อันนี้แนะนำเลยนะคู่รักคู่รักค่ะ
เออมาเป็นคู่นะ
คู่รักขึ้นมา แล้วก็คือถ้าเกิดมาเนี่ยฮันนีมูนเนี่ยดีมากเพราะมันหนาวไง
อืม
จะได้กอดกันแน่นแนบแน่นสนิท
ไปไหนอีกเลย <laughs> ไป
ทู จะอยู่
ไปดีกว่า
ไงพี่ ระดับพี่มาแล้วนะพี่ไปนอนห้องอุดอู้แบบนั้นนายก็ใช่ว่ามันจะใช่ที่พี่ อุ้ยห้องนี้เนี่ยสำหรับแบบพักแบบสบายๆนอนเดินเล่นกินกันชิวๆห้องนี้มีแชมเปญให้ด้วยนะ ไอ้ส่วนห้องเมื่อสักครู่นี้มันเหมาะสำหรับเพื่อนๆ
อ๋อเพื่อนมาเอาไปนอนห้องโน
อืมมาใช่แล้วก็ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกใช่ใช่ใช่แล้วเข้าห้องมานอนปุ๊บเก็บของแต่ห้องนี้เหมาะสำหรับใช้ชีวิตอยู่
้น อืม
จะดูวิวข้างนอกก็เห็นจะอยากจะอบอุ่นก็อยู่ในนี้ไม่ต้องออกไปตากหนาว
นี่นี่นี่พูดถึงดูวิวนะฉันขอเมาส์หน่อยเถอะ
ว่า
สังเกตไหมว่าเราขึ้นเขามาหลายยอดแล้ว
อือฮึ
เวลาขึ้นเขาอะมาช่วงก่อนเที่ยงก่อนสักบ่ายสองจะดีเพราะอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้คนที่นี่ก็บอกว่าสักประมาณบ่ายๆขึ้นไปอะหมอกจะเริ่มมาเห็นไหม
ค่ะ อืม เออมาแล้วเนี่ย
หมอกจะเริ่มมาและ เย็นๆหิมะตกจ้า
ฮะ
เห็นใสๆแบบเนี้ยเออพอเย็นปุ๊บอาจจะแบบ snow อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เรียกว่าเห็นหน้าตาใสๆนี่ไว้ใจไม่ได้
ใช่ก็เนี่ยเขาบอกถึงบอกว่าอะจะรีบถ่ายรีบอะไรรีบดื่มด่ำกันซะเพราะว่า
โอ้ นี่นี่นี่ฝั่งนี้นี่ขมุกแล้วนะ
เพราะว่าใช่มันเริ่มเนี่ยเริ่มขมุกแล้วอืมไปเรารีบกินข้าวดีกว่างั้น
อืม ไป
หิวแล้วด้วย
อยู่ละ
อืม
อ่ะพี่ไม่นอนเหรอ
จองห้องเนี้ยจอง
หรือไปเขาอื่นๆก็ต้องอันนี้เลยโอ้โหอุ่นมากบอกเลย พันกว่าบาท Poor call. It's no, it's too heavy. No, it's too heavy. It is. It's a little for me. A little.
The small one for you.
นี่นี่ค่ะ อะไรอะพี่อ๋อ souvenir เหรอ
นี่ไงฉันเรียกแกไอ้ ใครจะซื้อนะรายละเอียดเยอะมากเลยนะไม่ใช่ซื้อแบบอย่างเช่นใครอยากได้แบบมีลายดอกไม้ประจำชาติเอเดไวส์ของสวิส
เออ อ่าเอเดไวส์นี่
ก็นี่เลยเป็นเอเดไวส์เนี่ยเห็นไหมตรงลายหรือใครอยากได้เครื่องประดับแบบเอ้ยเครื่องดนตรีอย่างที่ไอไปเป่ามาตะกี้
อ่าก็รับอันนี้ไป
ออพอนเอออันนี้ไป หรือใครอยากจะได้แบบของที่ระทึกแบบว่าขึ้นพิลาตุสมานี่จะ
อ่าก็อันนี้ไป
รถรางเสียวๆจะได้รำลึกถึงความเสียวอันนี้ไป
อืม
แต่ อือหือ
เท่าไหร่
ก็พอประมาณอ่ะไอ้
ยี่สิบสี่อ่ะ
ยี่สิบสี่ใช้บัตรเครดิตดีกว่าเพราะว่าเงินมันก็พอประมาณเอามาปะล่ะเอามายืมก่อน
ยี่สิบสี่ฟรังอ่ะ
รูดให้พี่ไปก่อน
ก็เขาบัตรเครดิตธนาคาร ซี เอ็ม บี ไทยเขาคิดแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เวลารูดต่างประเทศ
ถูก
เอาเลยพี่
พี่ใช้บัตรของไงเดี๋ยวไอคิดพี่สองเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ซี เอ็ม บี คิดหนึ่งไอคิดอีกหนึ่ง อ่ะ
แกนี่มันเนรคุณจริงๆนางนางเนรคุณจัดไปสามอัน
<laughs> จัดมา
รูดทีเดียวไปเลยบัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย
บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถ้าคนมาลูเซิร์นนะก็ควรจะมานั่งเรือล่องแม่น้ำ
ล่องทะเลสาบลูเซิร์น
ล่องทะเลสาบ ลูเซิร์นและ
ใช่
ถ้าเกิดเรามี Swiss Pass อยู่แล้วนะก็ล่องได้เลยฟรีๆเลย
ใช่คนไม่มี Swiss Pass ก็ควรก็ควรจะมาล่อง
อืม
เอ่อทะเลสาบอยู่ดีแต่ว่าถ้าคนมีอยู่แล้วเนี่ยล่องได้ฟรีเลย
อืม
เออคือเขาก็จะมาเดินตรวจตัวปุ๊บเอาโชว์ Swiss Pass อะไรอย่างเงี้ย คือวันนี้มันแย่หน่อยตรงอากาศมันอึมครึมเมื่อเช้าเนี่ยอากาศดีนะแต่ยังบอกไอ้ช่วงสปริงช่วง
ฝนตก ใช่
autumn เนี้ยมันจะแบบ เปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วมากวันนี้ก็แบบเมื่อเช้าแดดแจ๋เลยแต่ว่าตอนบ่ายๆพอเราจะล่องปุ๊บ
อือหือ
อากาศเปลี่ยนแต่ก็เนี่ยล่องมาแล้วก็จะเห็นนะ
อืม เนี่ยอาคารของเขานี่อาคารเก่าเลยนะเนี่ยมุมนี้ทั้งหมดและนี่ก็เป็นเรื่องใหม่ๆก็คือนั่งสบายๆหรือว่าจะรับประทานอาหารจะจิบกาแฟจะทำอะไรกันในนี้ก็มี
อาคารบ้านเรือน อืม ใช่ ใช่บางคนเขาก็แบบเออเข้ามาแบบแต่จริงๆนะถ้าวันที่อากาศดีๆที่เคยล่องอ่ะมันจะเห็นเทือกเขาหิมะอะไรอย่างเงี้ยนะสวยๆ
อืม
จุดของการล่องมันอยู่ที่มันจะเป็นมันจะเป็นประเภทแบบยาวใครมีเวลานั่งยาวสองชั่วโมงครึ่งไปกลับสองชั่วโมงครึ่ง
อืม ไปสุดที่ไหนนะพี่
สุดไม่ก็ตีเรือกลับมานี่แหละลูออกลูเซิร์นกลับลูเซิร์นแต่เดี๋ยวเราลง
เออแต่เขาเขาจะมีอะไรจุดไฮไลท์ของเขาอะไร
มีเวกิสมีลีโดมีอะไรอย่างงี้ก็แวะใครจะแวะเวลาแวะตามรายทางก็ได้เหมือนใครมีเวลาน้อยอย่างเงี้ยก็เอาแวะหมู่บ้านนี้เสร็จปุ๊บรอเรือลำใหม่ที่จะออกแล้วกลับลูเซิร์นอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
เออ อืม เดี๋ยวลงนี่ไหม
สำหรับคนจะมาเนี่ยเรือเที่ยวแรกๆน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณเก้าโมงไปยัน
อื ม
ถ้าเมื่อกี้ดูตารางไม่ผิดนะมียันทุ่มหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
อืม
แต่ว่าหาท่าเรือไม่ยากนะอยู่ที่เนี่ยหน้าสถานีรถไฟเขานี่แหละ
อืม แม้เป็นลูเซิร์นเที่ยวที่อยู่กันอย่างยืดเยื้อมาลูเซิร์นหลายครั้งมากไม่เคยขึ้นเมาท์ปิลาตุส
โอ้ อืมเหมือนกันเลยใช่แล้วก็ล่องเรืออีก
อ่าล่องเลยอ้าวเหรอ
อ่ะยังไม่เคยล่องเรือใช่
อันนั้นแกต้องมาซ่อมแล้ว
ต้องมาซ่อมต้องมาซ่อมอีก
เพราะว่าแกต้องเจอวันที่ดินฟ้าอากาศเป็นใจวันนี้อาจจะแบบว่าขมุกขมัวไปนิด
ใช่ แต่ว่าถ้าคุณแบบว่าพลาดชมรายการของเรานะก็สามารถชมย้อนหลังได้เข้าไปที่เว็บไซต์หรือว่า YouTube ของ Now ยี่สิบหก นะคะเข้าไปได้อย่าลืม
อ่า
subscribe ด้วยนะแล้วก็เข้าไปชมได้ ใน แฟนเพจของเรา
อืม
พาซ่าบาซานะหรือว่า YouTube ของเราพาซ่าบาซาเช่นกันนะคะ
ใช่
เราเดินทางกันต่อค่ะไปกับเราพาซ่าบาซา
พาซ่าบาซา
สัปดาห์หน้าเราจะเดินทางเข้าสู่ลูกาโน นั่งรถไฟสวิส ดื่มด่ำกับบรรยากาศสองข้างทาง รื่นรมกับงานศิลป์ ในพิพิธภัณฑ์ Lac Lugano Culture เดินชิลๆชิมอาหารในตลาดอาหารที่เปิดมาอย่างยาวนานกว่า สาม รุ่น ออกเดินทางไปพร้อมกับเราค่ะ พาซ่า บาซาร์